ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินวิวภูเขานะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากจะเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับมองเห็นวิวภูเขาชัดเจนเลยนะครับอยู่ด้านหน้าเรานี่เองนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลรางหวายอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับของเราเนื้อที่สิบเอ็ดไร่สามงานกับอีกสามสิบหกตารางวานะครับ เราจะเห็นวิวบรรยากาศภูเขานะครับโอ้โหโดดเด่นมากนะครับ แล้วก็ของเรานะครับจะเป็นวิวทุ่งนาวิวธรรมชาติเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งออกไปนิดเดียวนะครับด้านหน้าจะเป็นถนน ทางหลวงชนบทนะครับประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับพอห้าสิบเมตรปุ๊บนะครับเราเลี้ยวไปนี่เลยนะครับ ครับออกไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนเทศบาล ตลาดเขตนะครับนี่ครับเนี่ยที่รถวิ่งผ่านนะเนี่ยครับวิ่งไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับก็จะถึงถนนเทศบาลนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูถนนรอบนอกนะครับ นี่นะครับถนนเทศบาลตลาดเขตนะครับนี่ครับจากตัวนี้นะนะครับถนนเทศบาลนะครับแล้วก็กลับเข้าไปเนี่ยครับ นะครับเข้าเข้าไปนิดเดียวนะครับนะเนี่ยครับเนี่ยไปนี่นะก็เลี้ยวซ้ายนะครับเข้าไปถึงแปลงที่ดินของเรานะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ นะครับ ถ้าเราจะไป ตลาดเขตนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นชุมชนใหญ่เลยนะครับมีอบตนะครับวิ่งไปประมาณสองกิโลนะครับก็จะไปถึง ตลาดเขตนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ ไปถึงอำเภอพนมทวนนะครับก็อยู่ที่สามสิบสองกิโลนะครับเผื่อเราจะไปติดต่อราชการนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับถ้ามาจากทางเวสเกตนะครับจากตัวนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้ากิโลนะครับใช้เวลาเดินทางก็อยู่ที่ประมาณกิโลครึ่งนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบกิโลนะครับใช้เวลาเดินทางก็หนึ่งชั่วโมงครึ่งเช่นกันนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะเนี่ยครับไปนี่นะครับเราจะไปซื้อของที่ตลาดนะครับตรงตลาดเขตนะครับเป็นตลาดค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นชุมชนใหญ่เลยนะครับเนี่ยไปตรงนี้นะครับ นะครับหรือว่าจะไปตรงนี้นะครับก็ไปได้นะครับเนี่ยออกไปนี่นะครับค่อนข้างเจริญนะครับ นะครับอ่ะผมพากลับเข้าไปดูที่ดินของเรานะครับ ครับตอนนี้ผมกลับเข้ามาอยู่แปลงที่ดินของเราแล้วนะครับ ครับอันนี้คือเส้นทางนะครับที่ผมพาไปดูถนนรอบนอกนะครับเนี่ยครับออกไปนี่นะครับเดี๋ยวเราออกไป หาถนนอ่าเส้นเขาเรียกว่าถนนเทศบาลตลาดเขตนะครับนี่ครับของเรานะครับด้านหน้าที่ดินของเรานะครับเราจะมี คลองชลประทานนะเนี่ยครับคลองนี้นะครับ ที่ถามทางเจ้าของเขานะครับบอกเขาจะบอกว่าป้าแกบอกว่ามีน้ำนะครับมีน้ำแบบนี้นะครับส่งมาให้เรานะครับตลอดนะครับจะมีมากน้อยนะครับแต่ก็คือจะมีตลอดเลยนะครับเราจะดึงน้ำมาใช้ประโยชน์นะครับ มาปลูกมันปลูกอ้อยนะครับปลูกข้าวนะครับเนี่ยแถวนี้นะครับถือว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากนะครับเดี๋ยวจะดึงน้ำจากนี่เลยนะครับจะมี คลองส่งมาให้เรานะครับทางเจ้าของเขาก็ทำเนี่ยครับ นี่นะครับนะนี่นี่ เจาะท่อนะครับลอดใต้ถนนเอาไว้นะครับเวลาจะดึงน้ำไปใช้ประโยชน์นะครับก็ถือว่าสะดวกสบายมากนะครับ ครับนี่ครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับ นะครับตรงตรงประมาณต้นนี้นะนะครับต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะครับ จากตัวนี้นะครับ เราตรงไปนี่นะครับของเรานะครับหน้ากว้างที่ติดถนนนะครับอยู่ที่หกสิบห้าเมตรนะครับนี่ครับไปนู่นเลยนะครับหกสิบห้านะครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับจากตัวนี้นะครับเราตรงไปถึงช่วงด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับเราจะลึกอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเมตรนะครับด้านแถบนี้จะลึกอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบนะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับเราก็จะมาตามนี้เลยนะครับเหมาะสำหรับท่านที่ กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากจะซื้อเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนก็ได้นะครับเรามองเห็นวิวภูเขานะครับชัดเจนมากนะครับถ้าอยู่ตรงหน้าถนนนะครับวิวภูเขานะครับอาจจะ มองไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าจะมี ต้นไม้นะครับที่เพื่อนบ้านนะครับที่เขาปลูกไว้นะครับก็จะ มองไม่เห็นวิวทิวทัศน์นะแต่ถ้าออกไปอยู่ตรงช่วง ตรงกลางๆนาที่ผมให้ดูตรงแรกๆนะครับโอ้โหจะเป็นวิวที่แบบเห็นแล้วใช้ได้เลยนะครับ นะครับเรา ถมดินนะครับเราไปปลูกบ้านตรงกลางๆหน่อยก็ได้นะ แล้วจะเห็นวิวทั้งหมดเลยนะครับวิวที่เป็นวิวภูเขานะครับสวยนะครับนี่นี่วิวนี้นะครับ เนี่ยเพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยเขาจะมีพวกต้นมงต้นไม้นะครับอาจจะเกะกะนะครับถ้าเราถอยกลับ ไปอยู่ตรงช่วง กลางๆนานะครับปลูกบ้าน ได้เลยนะครับสวยนะครับบรรยากาศนี้นะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตที่หนึ่งของเรานะครับจาก ตรงด้านแถบโน้นนะครับตรงต้นไม้ใหญ่นะครับต้นยูคานะครับตรงมาเรื่อยเลยวืบมานี่นะครับของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับที่ทำหลักเขตเอาไว้นะนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมย้อนกลับไปนี่นะครับ หน้ากว้างนะครับที่ติดถนนนะครับอยู่ที่หกสิบห้าเมตรนะครับและถนนตรงหน้าที่ดินของเรานะครับเป็นถนนเขาเรียกว่าถนนเลียบคลองชลประทานนะครับเป็นถนนค่อนข้างใหญ่นะครับ นะครับถ้าอีกหน่อยนะครับอบตเขาเข้ามาทำเป็นคอนกรีตโอ้โหรับรองนะครับถนนกว้างใหญ่เลยนะครับวิ่งได้สบายๆนะครับ
ทำคอนกรีต
อ๋อป้าบอกอ่าจะลาดยางแล้วใช่ไหม
เขาจะลาดยางคอนกรีตเขาเนี่ย
อ่านะครับเนี่ยป้าบอกป้ายืนอยู่ข้างผมเนี่ยอีกไม่นานใช่ไหมป้าเดี๋ยวเขาก็ลาดยางแล้วเนาะ
เพราะว่ามันมันมีโครงการลาดยาง
อ่ามีโครงการแล้วนะครับมีทั้งอ่าถนนแล้วก็คลองชนที่อยู่ด้านหน้านะครับโอ้โหสะดวกสบายเลยนะครับดึงน้ำน้ำมีตลอดทั้งปีไหมป้าเวลา น้ำมีตลอดทั้งปีเนาะ ครับ เราจะดึงน้ำมาใช้ประโยชน์ก็สะดวกสบาย อ่ะโอเคนะครับนี่ป้าบอกแล้วนะครับว่าน้ำเราจะเอามาทำนาทำสวนต่างๆนะครับสะดวกสบายเลยนะครับ ครับอ่ะพอเราเข้ามานะเนี่ยครับ ความลึกนะครับความลึกด้านแถบนี้นะอ่ะผมหมุนตัวย้อนกลับนิดนึงนะครับ นี่ครับดึงหลักเขตนะครับแล้วก็ตรงๆไปตามชายขอบถนนนี่นะ นะครับด้านแถบนี้นะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณสองร้อยเก้าสิบเมตรนะครับของเราจะจิ้งเฉียงนิดนึงนะครับด้านแถบโน้นนะครับ ความลึกนะครับจากนี้ปื๊บไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับก็จะลึกอยู่ที่ประมาณสองร้อยแปดสิบนะครับและถนนที่ ผมเดินอยู่นี่นะครับเป็นถนนที่ทางเจ้าของเขาทำเอาไว้นะครับไว้ไว้ใช้สำหรับเรานะครับ เนี่ยเราก็เซฟค่าใช้จ่ายนะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับถนนตรงนี้นะ เราเอาหินลูกรังนะครับมาปูให้ดีๆเลยทำให้ดีๆ เรามาปลูกบ้านตรงช่วงนี้นะครับ เนี่ยครับถนนที่เรา ทำเอาไว้นะครับใช้ใช้สำหรับตรงที่ดินของเรานะเนี่ยครับเนี่ยเผื่อวันข้างหน้านะครับ เราเอาหินลูกรังมาปูนะครับอย่างที่ผมบอกนะนะครับปูมานี่นะครับแล้วเรามาทำโคกปลูกบ้านตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ แล้วเราจะได้วิวนี่เลยนะครับ เนี่ยวิวภูเขานะครับสวยมากนะครับมุมนี้นะนะครับเนี่ยผมพาพามาเดินอยู่ตรงกลางๆนะครับเราได้เห็นนะ เนี่ยเป็นไงโอ้โหวิวนี้เห็นชัดเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับจะมีต้นไม้เพื่อนบ้านนะครับบดบังเราก็อยู่ห่างๆนะครับเห็นชัดเจนนะครับ เนี่ยครับเมื่อเราเห็นเขาเขาก็เห็นเรา <laughs> เอาหน่อยเอาหน่อยนิดนึงนะ นี่นะครับโอ้โหนี่ครับ แล้วบวกกับรวงข้าวสีทองนะครับ เรามองเห็นวิวภูเขานะครับสวยนะครับ เนี่ยจะปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับเหมาะเลยนะครับเพราะว่าจากถนน เทศบาลตลาดเขตนะครับเข้ามาหาเราก็หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเองนิดเดียวนะครับ นะครับของเราจะเป็นพื้นที่หว่านข้าวอยู่นะนี่ครับ นะครับของเราจะเป็นพื้นที่ทำนาทั้งหมดเลยนะนี่ครับครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละสี่แสนนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับแจ้งล่วงล่วงหน้านิดนึงนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่ ที่ดินจริงนะครับ ที่ดินที่สวยนะครับมองเห็นวิวภูเขานะครับของเราอยู่ในเขตเทศบาลด้วยนะเนี่ยครับ นี่ครับหรือว่าท่านใดที่ซื้อแล้วนะครับ ยังไม่ทำอะไรนะครับเราก็ให้คนเขาเช่านะครับเพราะคนเช่าเนี่ยเขาชอบนะครับมีทางน้ำสะดวกสบายนะครับคนเช่าเนี่ยจะชอบมากเลยนะครับซื้อเก็บเอาไว้นะครับวันข้างหน้านะครับ เนี่ยถ้าท่านใดที่ จะทำจัดสรรนะครับเนี่ยถนนนี่นะ เนี่ยครับถนนนี่นะครับเราก็ทำต่อไปเลย ฟื้อไปลุนเลยนะครับ แล้วทุกคนก็แบ่งเป็นล็อกสองไร่สามไร่ก็บ้านไปแล้วทุกคนจะจะได้วิว แบบนี้เหมือนกันเห็นวิวภูเขาหมดนะครับ อ่ะครับผมพาไปดูแนวขอบเขตของเราด้านหลังนะเพราะด้านนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นพื้นนาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวไปเจอกันช่วงด้านท้ายนะครับ ครับตอนนี้ผมเดินมาถึงช่วงด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับ นะครับพอมองย้อนกลับขึ้นไปนะครับเรายิ่งเห็นวิวภูเขาชัดเจนเลยนะครับนะครับแปลงนี้นะครับถ้าท่านที่ชอบบรรยากาศวิวภูเขานะครับถือว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับเนี่ยซื้อเก็บเอาไว้นะครับทำทางเข้ามานะครับแบ่งให้ลูกให้หลานนะครับทุกคนก็ยังได้วิวภูเขาทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมนะครับ เพราะว่าเรามีถนนที่ทำเอามาแล้วนะครับแล้วก็ทำต่อมาอีกหน่อยได้นะครับเนี่ยวันข้างหน้านะครับจะได้มีถนนเข้าออกกันนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับเสาเขตเราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมลองซูมให้ดูหน่อยนะครับจะมีเสาอยู่ฝั่งโน้นนะครับ นี่นะครับนี่นี่นะครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับนี่นี่นี่คือเสานะ นี่ครับแต่พอดีผมข้ามไปไม่ได้นะครับนี่ครับพอดีมันมีร่องขวางอยู่นะครับนะนี่ครับ มีร่องขวางก็เลย ข้ามไปไม่ได้นะครับก็เลยให้ดูเสาเขตเราอยู่ฝั่งโน้นนะครับ จะมีเสาเขตเราอยู่ด้านแถบโน้นนะครับ ครับอ่ะผมย้อนกลับนะครับปึ๊บไปนู่นเลย ครับจาก ถนนนะครับมาถึงผมนะครับด้านแถบนี้นะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณสองร้อย เก้าสิบเมตรนะครับนี่ครับสองร้อยเก้าสิบนะ แล้วก็ด้านแถบนี้นะครับ แล้วก็ตรงไปนู่นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ครับนี่นะครับผมมาถึงหลักเขตของเรานะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะนี่ครับนี่คือเสาเขตเราอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับ เนี่ยไปนี่เลยนะครับ ด้านหน้ากว้างห้าสิบเอ้ยด้านหน้ากว้างหกสิบห้านะครับด้านท้ายก็หกสิบห้านะครับยังไม่ทันไรเลยครับรถลงมาเหลือ <laughs> ครับสรุปนะครับด้านท้ายนะครับกว้างอยู่ที่หกสิบห้านะครับด้านหน้าก็ จากนี้นะครับมานี่นะครับก็อยู่ที่หกสิบห้าเช่นกันนะครับแล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณสองร้อย แปดสิบเมตรนะครับ นี่ครับผมจะพามา ชมวิวสวยๆอีกอีกรอบนะครับ นี่ครับพอเราอยู่ห่างๆตรงนี้นะนี่ครับ เราจะเห็นวิวภูเขานะครับชัด เด่นมากเลยนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับชอบบรรยากาศวิวภูเขานะครับก็ขอฝากที่ดินแปลงเนื้อที่สิบเอ็ดไร่สามงานกับอีกสามสิบหกตารางวาด้วยนะครับ ที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลรางหวายอำเภอ พนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับของเราอยู่ ไม่ไกลจากเขตเทศบาลมากนะครับการเดินทางง่ายนะครับ ครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์นะครับวันนี้ผมก็บ๊ายบายขอบคุณครับ